สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
ได้ว่าเงี้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ
บ้านเงี้ยไอ้ผู้รักษานี่แหละ
วันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่ดอนปู่ตาบ้านโป่งเชือกนะครับ
เจ้าเอาได้ตั้งแต่พญท่านเกิดมายินรอดที่นี่
ได้ข่าวว่าล้านแตกนะครับได้12ล้านที่ดอนปู่ตาเมื่องานเลี้ยงนะครับวันเลี้ยงดอนปู่ตาให้โชค12ล้านนะครับ
แต่ว่าบ้านเฮานี่ก็คือมีสามบ้านร่วมกันแม่นบ่คะพ่อ
เป็นสามหมู่บ้านแล้วก็เจ้าแยกหมู่บ้านที่กับโป่งเชือก
ค่ะ
ก็จะมาแยกเป็นบ้าน นุ่นตันทองไส้ทอง
ค่ะ เฮ็ดจะได้เขาเจ้าคือสาคือลือคักแต่ว่าหมองนี่นั่นเพิ่นมาขออีหยังก็คือขอได้แม่นบ่พ่อ
ขอได้ก็จะมาบามาบวนในลูกเต้าเรียนหนังสือจบเป็นครูเป็นนายก็จะมาบาน้ำปูนี่แหละ
ผู้ประสบความสำเร็จมีหลายบ่พ่อ
ก็50%เลยล่ะ
บ่
ปังปังเขาเจ้า
อัน เท่าที่คุณพ่อเห็นที่เพิ่นมาขอแล้วประสบความสำเร็จนี่ คืองานนี่ ได้หลายคนบ่เท่าที่พ่อเห็นสัมผัสมา
เห็น หลายคนอยู่
บ่
ซุ่มเป็นเจ้าเป็นนายเขาเจ้ามาบาน้ำปูนี่
อ๋อขอเป็นเจ้าเป็นนายแม่นบ่พ่อ
เรียนจบแล้วไปสอบบรรจุได้
ผู้บ่เกเรนะผู้บ่เกเรคือสำเร็จ
ได้สอบเป็นข้าราชการสินะพ่อเนาะ
แม่น
เพิ่นก็สำเร็จแม่นบ่ค่ะ
สำเร็จ
อืม
แสดงว่ามาขอปู่ของานได้งานขอโชคได้โชคว่าพ่อ
มาขอปู แม่น
ครับ
เขาเจ้ามาบ่นว่าให้
ปู่เพิ่นดีเนาะครับ
ขอเป็นลูกหลานลูกหลานนะ
ไปสอบติดคู่ที่หน้าเขาเจ้าก็
ค่ะ
ครับ
ปูเพิ่น
ติดหลายคนแล้วลูกหลานมันปงมันนนทนท้องเขานี่
ครับ
คือได้ยินข่าวว่าคันผู้ใดมาขอปุ๊บก็พลาดบ่ได้ต้องจุดธูปแม่นบ่ค่ะพ่อ
จุดธูปจุดขอปูนี่ละอยู่นี่ละ
ปู่เฮานี่เขาเจ้าเคยลักอุ้มไปครอบศักดิ์สิทธิ์หลายแม่นบ่จ้ะ
คือตั้งว่าอัน
อันตอนนั้นแหม
ปีกายนี่ก็เจ้าซาวางซะละว่ามาเอาปูนี้วงนึง
จนลักปู่หนี
ปู่เพิ่นกับบ่หนี้คือเก่า
ปูกับวันนี้เราละ
ครับ
<laughs> ปู่กลับมาคือเก่าอ่ะพ่อ
กลับมาอยู่ที่เก่าเด็กตุ้มลูก
ครับ
บ้านเมียงอยู่นี่แหละยังว่าปูให้โชคให้มันซะ
แต่ก่อน แต่ก่อนขอบศักดิ์สิทธิ์หลายขอบไห้หลาย บ่ได้เฮ็ดประตูขังไว้เนาะพ่อเนาะ
แต่กี้ว่าท่านมีประตู
ค่ะเพิ่นมาลักอุ้มปู่ไปเลยว่าซั่น
แต่ลากอุ้มปูไป
ปู่ไปคือเก่า
ปูไปที่เก่า
แต่ก็ได้ยินว่าย้อนถือเลขหลายนี่เด้
ยินกลางท่านละ
ค่ะ แล้ววันนี้เพิ่นก็เลยเอามาอีกเชิญปู่มาอีก
เชิญปูมาคือเก่าแหละปูวันนี้จักเสีย
ค่ะ แล้ววันนี้งวดนี้ มีคนถือนี่คือถือสูงสุดเท่าไหร่อีพอ
โอ้ยสูงสุดนี่ซุ่มรางวัลที่หนึ่งกับสองใบนี่ละ ซุ่มไปออกมา
ค่ะ
ยินว่าเด็ดคัก อัน
12 ล้านเนาะพ่อ
ล้านแตกเนาะปีนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ซุ
ฮะดอนปูตา
ล้าน
่มหวยใต้ดินนี่
ล้านแตกนะครับ
คนละ10 บาท20 บาทที่นี่ละ
คือได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าจนจะขึ้นแม่อัน 90นี่แม่พ่อ
เออ เออ เจ้ามือกันก็จะว่าจนว่าคืนเลขไปละคืนนี่
เป็นหยังเขาเจ้าย่านปู่ปานนั้นติพ่อ
เพราะฉะนั้น ปูนตัวเดียวมันออกคัก
ฮะ
ปูแม่นคักนะครับเนาะ
ปูแม่นคักแล้ว
ที่จริง
โอ้ย่านปู่
พ่อเพิ่นให้มาจากงวดก็
โอ้ย
ปูบ่อันนั้นไหมครับเวลางานเลี้ยงจักปีเหรอครับ
ไป ห้วย
โอ้ยทุกปี
ทุกปีเลยดิ
ทุกปีเลย
ทุกปี
ตั้งแต่ไอ้ดาบวันนี่ก็ไม่เฮ็ดศาลาให้นี่ก็นี่
ครับ
นั่งสมกับมันต่อนี่
ปีไก่ทั้งสองเสือ
ค่ะ
ล้าน
ค่ะ
สาแสน
ครับล้านห้าได้หลังคา
นี่หลังคามุ้งนี้
ครับ
เปิดเลย
อ๋อผู้เอ็ดหลังคานี่พี่น้องอันนี้ล้านห้า
อัน นี้นั่งจีจ้าเพิ่ม
ครับ
เฮ็ดศาลา
จ้าดอก
ศาลาหลังนั่นก็เขาเจ้าถือเลข อันเฮือนปูนะบ่จ้า
หลังไม้นี่แหละ
ค่ะ
ซื้อเฮือนใหม่ให้ปูเลย
สร้างเฮือนให้ปูไม้นี่
สร้างเฮือนให้ปูใหม่เลย
แสดงว่าหลายๆนะครับเนาะแต่เป็นล้านนะครับ
ล้านแตกมาหลายรอบแล้วแม่นบ่พอ
อันนี้ก็หลังคาเนี่ยของนั่งสมเนาะ
ค่ะ
ทั้งสมศรี
สมศรีสมเด็จเฮานี่แหละ
ค่ะ
ว่าจิลาดปูนออก มาจะปูน
แต่ว่าปีนี้ก็คุณพ่อก็โชคดีต้องขึ้นคือกัน
วัด
ว่าเดี๋ยว10 บาท20 บาทนี่มัน
ครับ
ดวงบ่หลายบ่มี
ครับ ยังบ่มีกระสุนกระสุนยังบ่หลายนะครับเนาะ
เออ กระสุนบ่หลาย
จะว่ากับ
แต่ว่ากระถือน้ำปูอยู่เนาะพ่อ
ตัวเกี้ยว
ครับอ่ะก็แสดงความดีใจกับคุณ
โอ้ย
พ่อเมื่อนั้นพ่อเห็นอันพ่อเห็นเขาเจ้าจุดธูปบ่ค่ะที่ว่าไอ้
พ่อนะครับ
มันมี 90น่ะไหม
นี่
เอาก็เห็นตัวนี้อยู่ทางนี่ก็ยังบอกลูกว่านี่ดึงแม่นนั่น
คะพ่อ ค่ะ
มันขึ้น90บาดเลขตัวที่3แล้วยัง
มันหัก
โมโหกับ 3มันแตกว่าซั่นนะ
ครับ
<laughs> แต่ว่าคำว่า903มันมีจักธูปพอมื้อนั้นพ่อเห็น
มีทูบเดียว
ธูปเดียวบ่
อัน ขึ้นมาเห็น
โอ้เอ้ยพ่อเห็นธูปเดียวแต่อันที่หนูถ่ายคลิปไปมื้อนั้นมันสามธูปพอได้พอ 903คือกัน
เห็นทูบเดียว อันนั้น พ่อใหญ่บ่เห็นนำเขาเจ้าปานใดเพราะว่า
โอ้
อยู่กับ
ค่ะ
ผู้ใหญ่จำมันอยู่นี่แหละ
พ่อถูกก็ต่อจานให้เขาถูก พ่อจากหลัง
จ้ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็โซกันอยู่เอาตัวนี้ละเอาตัวนี้ละ
ซุมมัน
เขาโทกัน
903 309
คิดเปียบ่ละว่าโทกันทอด
<laughs>
แล้วจะได้ก็พ่อ
เลขสามเลขตัวสามหักแตกก็แล้ววะ
ครับ
ค่ะ
แตกออกเลยวะ
ค่ะ
90 90
ค่ะ ว่าจะได้ก็พ่อ
90 90
เขาเจอ
9 90 90บอกเอาตัวนี้วะติ โอ
ที่แรก
้
นั่นนะมาดูน้ำให้
เลย
ค่ะ
ครับ
อมมาหั่นละ
คุณโซอันที่แรกแล้ว
นี่แหละ
เอ้อมโบมาละ
เมื่อนั้นพ่อจำจุดพ่อจำจุดก็ได้907แม่นบ่
แม่ตัว
แมนครับแมน
แน่นบ่พ่อ
แม่
790ตัว907จังไหน
7 9 9 0
790 ตรง
790
เพิ่นบ่
ตรง
มัก
เข้าตรงๆเลยพ่อจำก็ได้
สามตัว สามตัว
ฮะ
เพิ่นบ่มักว่าจัดเอาสองตัว
ฮะ
ตะปูเอาไว้สองตัว
ครับให้
ค่ะพ่อ
ส่วนมากเพิ่นให้สองโตว
ดอนเฮ้านี่ปกติสิเขาสองโตพ่อจำจุดนั้นได้ตัวใดก็พ่อ
อืม
ใช่เมื่อนั้นเด็ก
ค่ะ
790
790
ใช่หรอเขียนโอ้ย
90ตรงๆเลยนะคะพอจำนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดมานี่จุดธูปนี่พ่อก็จะจดไว้เบิดคันพ่อเห็นแม่นบ่
แม่น
นะคะก็บ่แปลกใจเลยนะคะที่ว่าทุกคนมีโชคจากธูป
ไฟ แปลก อัน ไฟใหม่แล้วไปใช้ไฟมาเจอน้ำเปื่อยเบิด
ค่ะ
เมื่อนั้นก็มากันหลายคนนะครับเนาะนี่นะ
พ่อจำจุด
ที่พ่อจำเพิ่นจุดนะครับ นี่พ่อจำจุดให้นะครับ7970 970นะครับ ผมมาตัด2ตัวนะครับ7997 9009 7007นะครับ จุด
โอ้
90ตรงๆเลยพี่น้อง
เป็นเลขธูปของปูนะครับ ปูเพิ่นก็มาย้ำอีกนะครับมือเลี้ยงปูนะครับ มือเลี้ยงดอนนะครับ ดอนปูนะครับกระได903นะครับอ่ะก็รอติดตามด้วยครับเดี๋ยว สำหรับงวดวันที่1มิถุนายนนะครับ ตัวเลขของ ปูตานะครับ
เด้อพี่น้องเด้อนะคะเป็นตัวเลขนะคะของดอนปูตานะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาพอจำจุดอันนี้จะเป็นทูบแรกคุณพ่อจุดเป็น
เขา ถ้าคำ
970นะคะตาเด่นมันจะมี9790แล้วก็ 70พี่น้อง
พ่อ
รอติดตามรอติดตาม
90กับเขาตรงๆนะคะ
บ่ายโมงครับ
สำหรับงวดนี้นะคะรอติดตามนะคะ
รอบบ่ายโมง
เพราะบ่ได้สั่งเมื่อวาน
ผู้ใดจะโชคดีมีโชคลาภกดไลค์กดแชร์แล้วก็รอติดตามนะคะ
อ่ะก็รอติดตามไว้นะครับรอติดตามตัวเลขธูปปูดอนปูตาให้โชคแม่นมากนะครับ
ก็เหลือไปแล้ว
เป็นไงพ่อหมาน้ำเพิ่นอยู่บ่เมื่อกี้
โอ้ย
เจ็บท้องเลยบาดนี้เขาขึ้นบอกสมาโอย
คนบ่ดี
ฮะ
คนเจ้าของนี่บ่ดี
ครับ
เพราะว่ามันบ่มักซื้อหวยซื้อเลขแหมครับ
<laughs> ครับ
ได้คักๆถ่ายรูปคักๆแหมบ่ได้ครับ
ครับ
วาสนาเจ้าของบ่มีเนาะ
ครับครับถือยังเฮายังไม่โชค
เอาดวงคนเฮาแข่งกันบ่ได้หรอกเฮ็ดจังไดล่ะ
ครับแต่ว่าลูกหลานเพิ่นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เนาะครับเนาะ
โอ้ยแม่นครับสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ครับ เพิ่นได้หลายเป็นไดก็พอ
ก็ว่ามันได้6 ล้านอยู่บ่ได้ใบหนึ่ง
ครับ
ก็เอาแบ่งกัน
สองคนครับกับหมู่เพิ่นเนาะครับเนาะ
แบ่งกัน ครับก็หมู่เพิ่นนั่นน่ะครับผม
ครับหมู่เดินทางมาจากอุดร
ครับ
ก็มาไหว้ปู่อยู่พี่
เออ
กาฬสินธุ์พี่
แม่นนะครับผม
อ่ะเพิ่นก็ผู้ใดมาไหว้ปู่มันน่ะเพิ่นก็โชคดีนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีหลายๆกว่าเก่า
ครับผม
ครับ
มีการพูดจะมาสั่งให้ละผมปูเฮาบัดนี้
ครับ
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไป จนว่าพูดจักเตือน
เดี๋ยวพาไปไหว้ปู่นะครับ
เอาเพิ่นสิออกงานบ่บัดนี้
เสียจัง
ฮะ เพิ่นรู้จักหนูอยู่ดิ
แต่ว่า
เราว่าโอ้ดีใจเด้เราว่าหนูจะไปสิไปหาเราอยู่นี่ ถ้าอยู่เฮือนบ่เดี๋ยวไปเบิ่งกันเธอแล้วอยู่สิไปสัมผัสเอาตลอด
ผู้ใดอยู่ทางไกลนะครับ
เลขที่ 2 ล้าน
ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภนะครับ ขอเรื่องการงานก็ขอได้เด้อครับแต่ปู่เพิ่นใจดีใจดีนะครับเรื่องการงานปู่เพิ่นก็ให้นะครับโชคลาภปู่เพิ่นก็ให้ มือเลี้ยงปู่ล้านแตกนะครับได้12ล้านนะครับ ซื้อลอตเตอรี่อยู่ที่ ดอนปู่ตาเฮานี่นะครับ2ใบนะครับผู้โชคดี เพิ่นก็ได้12ล้านนะครับแต่เพิ่นแบ่งกันนะครับ แบ่งกัน2คนนะครับคนละใบ สำหรับแล้วลูกหลานของปู่ อยู่ที่บ้านนะครับเพิ่นได้6ล้านอีกคนหนึ่งนะครับเพิ่นอยู่อุดรนะครับได้อีก6ล้านนะครับ ก็แสดงความดีใจกับผู้โชคดีนะครับ งวดหน้าให้ได้30ล้านให้ได้100ล้านเด้อครับได้ผู้โชคดีนะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะเอาหมอลำมาถวายให้ปู่นะครับก็รอติดตามนะครับ รอติดตามนะครับ สำหรับ เลขปู่ดอนปู่ตานะครับ ส่วนมากเพิ่นก็มาจุดธูปขอเอานะครับ
ก็ดีห้องหลายๆดีใจ
สาธุเด้อปู่งวดนี้ลูกหลานยังบ่ถูกยังบ่โชคดีงวดหน้าขอให้ลูกหลานถูกนำไปเด้อปู่เด้อ กดติดตามไว้นะครับสำหรับตัวเลข ปู่ดอนปู่ตานะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับในงวดวันที่1มิถุนายน2567นะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ